มานะครับโปรวันนี้จัด
โอ้ยังเอ๊ะป้า
3 ภู4ภู
โอ้
ไม่ขายขาย5ภูอย่างเดียววันนี้ 1 2 3 4 5 ใครได้ไป 5 ภูวันนี้นะครับผม
โอ้ เฮียนวดบอกขาย 5 ภูอย่างเดียว
5ภูอย่างเดียวครับวันนี้4 3ภู4ภูไม่ขายขาย 5ภูอย่างเดียว
โอ้โหเจ้าชิไปเอาใส่5ภูมา
มาสิ
จัดโปร
ขายลูกค้าพ่อค้าจะไปปั้นบอกไปสิ
ไม่ผมสตาฟไว้
โอ้5ภูจริงๆทุก
ผมสตาฟไว้
มา
คน5ภูจริงคนน่ะ
5ภูจริงๆครับลูกนี้กับลูกนี้ไปร่มเกล้านะครับผมไปร่มเกล้า
น
แอดกำลังไปนะคะแอ
ี่ แอดกำลังไป
ดเติมหรือเปล่า
แอดเพิ่งตื่นแอดกำลังไป
อย่าล้นแอด
โอเคเดี๋ยวขอกินให้ลูกค้าก่อน
<laughs> มาครับผมทุกคน
กรีด นะครับกรีดนะครับ
เดี๋ยวเราไปดูเนื้อกรอบๆกัน
สวัสดี ทุกคนนะครับวันนี้บ่าวนิพลพา FC มาร้านเจ้อ้อมนะครับผม
ชมเนื้อกรีดกันนะครับนี่5ภู
มาอัปเดต
อันนี้ส่งไลน์
จุกๆนะ
นะครับเนี่ย
แมนไปร่มเกล้าเหรอพ่อ
ครับผมวันนี้
ส่ง
ค้า
ได้ 5 ภูทักแชทเพจเลยนะครับผมทักแชทเพจร้านเลย
ไลน์แมนนะทุกคน ใครที่รับชมอยู่ก็ติดตามรับชมได้ในไลฟ์สด
อันนี้ 6 โล 1 นะแจ้งลูกค้าไปเท่าไหร่6 โลเหรอ
ร้านเจ้อ้อมตลาดนัดเรือบินได้เลย
6 โลครับผม
ดูกล้องดิไม่ให้ดูให้ดูกล้องนะเวลาจับกล้องก็คือให้ดูกล้อง
เอา6โล6 โล
6 โล6 โล
เจ้าที่ไปใช่โอเค
6โล1ในคิด6 โล
6 โอ้ 6 โล1 เอา6โลใช่เป็นตะลวยไปหนาได้ป่ะค่ะ
6 โล ใช่ใช่ 6 โล1เฮียคิด6โลนะครับ
มา
ลูกที่2 5 โล 6บอกลูกค้าไปเท่าไหร่
5 โล 5ครับผม
เนี่ย โอ้ยแอดเป้ามาแล้วแอดเอ้
<laughs> เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะครับช่วงนี้ช่วงโปรโมชั่นนะทุกคนเขาไม่สั่ง
ย ตายแท้ๆหวยพี่บ้าเว้ย
เดี๋ยวแนะนำตัวก่อนตอนนี้แนะนำตัวก่อนอันนี้พี่บ่าวแนะนำตัวหน่อยครับ
ซื้อรัวๆได้เลยใน YouTube อ่ะ ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผมแอดมินบ่าวนิพลมากินมาเที่ยวนะครับเนี่ย
โอเคฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
วันนี้มาอัปเดตนะครับผม
เดี๋ยวส่งไปยืนกับทางพี่บ่าวจะได้
ด้วยนะ
นะครับนี่
หันไปทางนี้
โอเค ชมอันนี้เดี๋ยวอ้อมแกะไปแล้วนะครับ
จ้าแกะใหม่แพ็คใหม่เป็นแพ็คเราก็มี
แกะใหม่แพ็คใหม่นะครับ
สวยๆ
สวยๆเลย
สวยงามชิมแล้วพี่บ่าวชิมยัง
ชิมแล้วชิมแล้วครับหวานครับหวานมันหอมเลย ทุเรียนหมอนทองมีเอกลักษณ์ของมันนะทุกคน
เยอะแยะเยอะแยะนะครับ แปะขายถั่วนะครับ
ขีดอย่างเดียวเหรอ
กรีดอย่างเดียว
ได้
มาดูวิธีการ
ครับ
ขีดไปก็แกะง่ายทุกคนแกะไม่ยากหรอก
ปอกนะครับมา ใช่เนี่ย
ใช่
เดี๋ยวขีดทุเรียนระยองมันไส้มันไม่ใหญ่มันออกเลยมันออก
ไส้ไม่ใหญ่นะครับไส้
ใช่
เลย
แต่ทุเรียนไส้เล็กนะครับไส้เล็กจะแกะง่ายนะครับจะแกะง่ายฉีกง่ายแต่ไส้ใหญ่ก็จะเหนียวหน่อยนะครับผม เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติด้ตามนะครับผม
โอ ย นี่ไงเนี่ย
3-4 ภูไม่มีขายนะครับวันนี้นะ
ได้
แบบ
จะเดินมาเอาว่า
อ๋อครับนี่ดึงออกแบบนี้
อันนี้ภูเดียวนะเนี่ยซ่อนลูก
ภูเดียว
พูดเดียว
มากเลย
นะครับภูเดียว
เดี๋ยวเจ๊อ้อมจะล
โอ้ ลูกค้าให้กรีดดีนะเก็บแก่ของลูกค้าแล้ว
อง ใช่
เกือบแกะ
พี่บ่าวก็บอกก็ยัง
นะ
เหรอกรีดไปแบบนี้ลูกค้า
เพชรใช่กรีดไป
นี
ให้กรีด
แบบนี้
่กรีดไป
อันนี้ดูเนื้อหน่อย
ลม 91ดูอยู่หรือเปล่านะครับผม
ดูอยู่หรือเปล่าเนาะ
นี่นะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับพี่บ่าวสีสันได้ไหมบันเทิง
นี่ ได้ครับโอ้เหลืองครับ
เอาจนเครื่องร้อนไปข้างหนึ่งเลยเนาะ
งานบันเทิงเข้าแล้วนะครับ
เห็นไหมพ่อค้าพ่อค้าเราคืออยู่ไกลเนี่ยเจ้าเห็นเนี่ยเห็นหางว่า
เห็นเห็นครับ
เห็น
โอ้
เห็นเห็นชัดแจ๋วเลย
เห็น
ย
ครับ
เหรอ
อู้
เห็นเม็ดว่าเห็นเม็ดว่ามาส่องใกล้ๆด้วยเห็นเม็ดว่า
เห็นเห็นครับพูดอ่ะ
โอ้ยนี่ไงเม็ดเห็นแล้ว
<laughs> ตัว
มวนมวนบ่เครียดหรอก
ใช่น้ำตาล
ตั้งแต่บ่ได้อยู่นอกกล้องอย่างกันจังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเจ๊บอกว่าเป็นบ้าเป็น
เข้มเลย ใช่
วันนี้นะครับ
ประสาท แล้วแต่อารมณ์เนาะ
เฮียหนวดต้องขอร้องนะครับจะมาแบบที่ร้านว่าเดี๋ยวอ้อมเอา3
เนี่ย
ภู 4 ภูให้หน่อย
แน่นอนไม่ขาย
บอกไว้เลยนะครับวันนี้ไม่มีครับวันนี้มี
ไม่มี
มี5 ภูโอ
5 ภูจุกๆครับผม้
5ภูทุกลูก
จะเอา3 ภู 4 ภูไม่มีครับวันนี้
ห้าภูทุกลูก
นะ จะให้คุณแม่คุณพ่อขอร้องก็ไม่ได้นะครับ
อันนี้กรอบนอกนุ่มในนี้สุกพอดี นี่ไงมันไส้มันบางนะพี่บ่าวทุเรียนระยองไส้บางปอกง่าย
อ๋อครับ
สงสัยกินไม่เหมือนกันเนาะคนหนึ่งกินสุกคนหนึ่งกินห่าม จัดไปทั้งสองเลย
ใช่
งานร่วมต้องเข้านะครับสั่งเยอะแบบนี้ <laughs> ร่วมโต๊ะนะครับร่วมโต๊ะ
หน่วยนี่กลมบันลูกบอลแล้วเนี่ย
เป็นจะแซ่บแต่เจ้าไม่อยากกินเลย
กลมมาก เนี่ย ผ่าง่ายๆนะ
พ่อ ค้าไม่ได้ว่างนะยืมตัวมาจับกล้องให้แป๊บนึงนะ
<laughs>
แล้วก็ไปตอบทักแชทมาเลยทักแชทมาเลยพ่อค้าตอบเอง
เดี๋ยวไปตอบแอดมินครับ
เก็บไปแบบนี้เนาะพี่บ่าวเนาะ
ครับ
เม้นได้นะครับเม้นมาได้เม้นสอบถามได้นะครับเม้นสอบถามได้
เนี่ยล้วนขีดละ89นะวันนี้นะเป็นลูก250ลูกหนึ่งก็มีประมาณ 4-5 โล แกะได้อยู่เนาะขีดขนาดนี้แล้ว
ได้ครับได้
เนี่ยล้วนเหรอ
อู้ ง่ายๆ
ดูไหมพ่อค้าเดี๋ยวชิมให้ดูจะปูมา
ช่างเลยช่างช่างก่อนช่าง
เดี๋ยวชิมให้ดูชิมให้ดูก่อนชิมให้ดู
จิ้มยั่วๆก่อนยั่วๆลูกค้านะครับ มาเนี่ยออเดอร์มาเรื่อยๆนะครับหลังบ้านเนี่ย
จิ๋วๆอย่างนี้แต่แจ๋วนะจ๊ะ
เจ๊อ้อมเนื้อนี่เนื้ออะไรเนื้ออะไรเจ๊อ้อม
อันนี้ยังมา อันนี้เหรออันนี้ก็กำลังดีไก่
เนื้อทุเรียนเนื้อทุเรียน
กำลังดีแหละกำลังดีทั่วไป หลักๆก็กำลังดี กินไม่ติดมือทุเรียนระยองมันกินไม่ติดมือสุกมันก็แห้ง
ใช่ครับค่าส่งคิดครั้งเดียวครับผม
อืม
สั่งทีเดียว2
อันนี้
ลูกก็ค่าส่งเป็นที่เดียวนะครับผม
สุกแห้งไม่ติดมือ
อืม มาทุกคน เปิดแล้วเปิดแล้วร้านเจ้อ้อมนะผมตลาดนัดเรือบิน
รามอินทราคูบอนนะครับประมาณ200กว่าบาทนะครับประมาณค่าส่งประมาณ 200 กว่าบาท
เปิดทุกวันนะครับร้านเจ้อ้อมตลาดนัดเรือบิน
นะครับ
หวาน
นะทุกคน
แต่จะให้
เนื้อ
วันนี้มีหมอนทองระยองนะผม
ชัวร์ก็ต้องเช็คแอปนะครับ
แซ่บ
ระยองแท้นะครับเจ๊ก็ไปรับจากสวนมาเลย
เม้นสอบถามเข้ามาได้นะครับผม
หอมจิ้นหอมครับ
สุกแห้งไม่ติดมือทุเรียนระยองสุกยังไงมันก็แห้ง
กลิ่นอะไรเนี่ยกลิ่นอะไรมาเนี่ย
เนาะ หอม
โอ้กลิ่นทุเรียนนี่เอง
จิ้น
นึกว่ากลิ่นอะไร
แซ่บ ปั่นคนใบเลยข่อย ปั่นบ้าผู้เดียว
มาเข้าไปสั่งได้เลยนะผมในช่อง YouTube
บางบัวทองวัดลาดปลาดุก
ใน
ค่าส่งเท่าไหร่เดี๋ยว
แฟนเพจนะครับผม ร้านทุเรียนร้านเจ้อ้อมตลาดนัดเรือบินนะทุกคนนี่ลูกค้าก็มาแล้ว
ค่าส่งเหรอเดี๋ยวต้องเช็ คชัวร์ให้อีกทีหนึ่งนะครับนะ
มาเลยครับลูกค้าเลือกได้เลยนะครับ ก็แบบไหนนะครับ
เมื่อวานไปเดอะมอลล์บางแคนะครับ420 บาทนะครับ400 ซาวนะครับผม
อ๋อ 420
นะ ไปเดอะมอลล์บางแคนะครับเมื่อวานนี้นะครับ
อันนั้นกรอบ อันนี้กรอบนอกนุ่มใน เอากรอบ เอากรอบหรือเอากรอบนอกนุ่มใน เอากรอบนอกนุ่มในกรอบนอกนุ่มในหน่อยค่ะ
สุกๆนี่
อันนี้หวาน เนี่ย565
มา
นี่เห็นไหมลูกค้า
ดู
ไปแล้ว
500
ก็มาถึง
นะ
นะครับ
ก็ไปแล้ว
ไปแล้วนะที่เจ๊อ้อมไป
560 บาทนะครับ
ใช่
565 บาทนะครับได้3ภูแบบนี้นะครับ
ได้เยอะอยู่เยอะเยอะ
โอ้โห
ลูกค้ามาแล้วหน้าร้านทุกคน ใครที่ติดตามรับชมอยู่ก็เข้าไปซื้อได้นะครับในสั่งได้นะครับ
ตลิ่งชันนะครับตลิ่งชัน เดี๋ยวผมเข้าไป
ในแฟนเพจนะร้านเจ้อ้อมตลาดนัดเรือบินนะทุกคน
แป๊บนึง
เปิดทุกวันเปิดทุกวันวันนี้ราคา250 บาทนะเป็นทุเรียนหมอนทองระยองนะครับ
ลาดพร้าวที่เท่าไหร่นะครับเม้นมาได้นะครับ
นี่เดี๋ยว
ค่ะ
นะเดี๋ยวผมจะ
เฮียไปเช็ค
คร่าวๆแบบนี้ให้มาดูวิธีเราเช็คกันนะครับ
เส้นทางนะครับ เดี๋ยวเฮียเช็คเส้นทางให้ลูกค้านะครับ คอยตอบ เช็ค อัปเดตนะครับ
แป๊บหนึ่งนะ
เฮียนี่แกเช็คราคาเช็คเส้นทางให้นะครับผม
เนี่ย วิธีการเช็คนะครับผมนะFC สามารถไปโหลดแอปนี้ได้นะครับแอปนี้ได้นะแอปนี้นะครับแล้วก็กดจิ้มเข้าไปก็ลงทะเบียนตามปกตินะครับแต่อันนี้ผมลงทะเบียนไว้แล้วนะครับนี่ปักหมุดนี่ปักหมุดจากร้านนะครับอันนี้หมุดของลูกค้านะครับก็จิ้มเข้าไปนะครับ นี่จิ้มเข้ามาบอกเมื่อกี้วัดลาดประดุกนะครับเดี๋ยวผมก็จะไม่ได้พิมพ์นะครับผมใช้แบบ speakerphone นะครับผม
ไม่
อ๋อครับ
วัดลาดประดุก เนี่ยก็จะขึ้นแบบนี้นะครับก็จะขึ้นให้แบบนี้
อ๋อนี่เป็นการวิธีเช็ค
ยาวเลย แป๊บนึงนี่ไงวัดลาดประดุกขึ้นมาแล้ว
ระยะทาง เช็คระยะทางแล้วก็ค่าส่ง
นี่ นะครับขึ้นให้แบบนี้นะครับแล้วก็เราก็ยังไม่ต้องใส่รายละเอียดอะไรแล้วก็กด
อ๋อ
แบบเราเช็คคร่าวๆนะครับ
เช็คครับ
นี่แล้วก็มากดมอเตอร์ไซค์นะครับมอเตอร์ไซค์
อืม
นี่โอ้ค่าส่งค่อนข้างสูงนะครับว่าลาดประดุกนะครับ708 บาทเลยนะครับผม
อู้ แสดงว่าไกลนะเนี่ย
ใครอยากรู้นะครับใครอยากรู้เม้นมานะครับช่วงนี้เดี๋ยวผมจะเช็คค่าส่งให้คร่าวๆนะครับนะ เช็คค่าส่งให้คร่าวๆนะครับ
พ่อค้าอันนี้กรีดไปเนาะ
อันนี้กรีดไปอีกหนึ่งลูกนี่
อันนี้กรีดไปนะครับ 2ลูกนะครับอันนี้ไป อะไรนะ
ไปใส่ดอกก็ดอกก็ลืมลาดกระบังบอกพี่เบ้า
ลมเก้าลมเก้าครับลม
ลม9 ลม 9
เก้า
เก้าครับลมเก้า
ลม 911นะครับลม911
ร่มเกล้าสองลูก ร่มเกล้า11ค่าส่งเท่าไหร่ครับร่มเกล้าเนี่ยประมาณ
ค่าส่งร้อยนิดๆครับ
200
อ๋อ 100
ร้อยนิดๆ
เดี๋ยว แม่ค้าจะเอาไปใส่ขากล้องแล้วให้
อ๋อ
พ่อค้าไปตอบ
เดี๋ยว ให้พ่อครับเดี๋ยวเฮียไปตอบ
แชทโอ้ยบอกก็ว่าก็ถือ
แชท
จะตอบในไลฟ์สดไง
<laughs> อ๋อ
แต่กล้องไหนที่ไหนจ๊ะ น่ากินจังเลยสวัสดีค่ะมาสนใจทักแชทเพจร้านเลยนะจ๊ะ
มาเลยมาเลยทุกคนนี่
นี่เจอแล้วสวยมากสวยสวย วันนี้มี5 ภู5 ภูจุกๆเลยนะจ๊ะมีให้เลือกเยอะนะวันนี้เติมตลอดไม่ต้อง
เน้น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  เยอะเยอะมาก
อันไหน
กลัว
วันนี้เยอะ
สุกอันไหนกรอบนอกในเขียนข้างถุงให้หน่อยนะ
จ้ะ โอเค
อันนี้ลูกใหญ่ครับ
เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นกล้องหน้าเนาะ
ลูก6 โล
ส่งที่ไหนทักแชทสอบถามเพิ่มเติมได้เลยจ้า แม่ค้าจะตั้งกล้องไว้นี่แหละ แต่เครื่องมันร้อนแล้วนะเครื่องมันร้อนน่าจะได้ลงแล้วตา
มันติดตัดไปเองเลยครับแมน
บ่โจจับกับจิบพังดิพี่เบาพังไปเครื่องนึงเอาเด้
ของผมก็
โมเมนดอกว่าเสี่ยวอีกเครื่องนึงไล่แม่
ครับ
ย่านเครื่องนี้มันพัง
มัน
เดี๋ยวแม่ค้าลงก่อนเด้อลูกค้า
ครับเออ
แม่ค้าลงก่อนแม่ค้าหยิบเครื่องผิดแม่แม่ค้าย่านเครื่องนี้มันพังไปอีกเครื่องนึง
ใช่ใช่
ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนทุกคนเดี๋ยวยังไงเจ้าจะมาไลฟ์ให้ดูอีกทีนะ
ทัก
อัปเดต
สนใจ
แชทมา
อัปเดตนะทุกคน
ยังไงทักแชท
ทักแชทมา
วิธีการปอก
เพจร้านเลยทุกคนสวยๆทั้งนั้นจ้ะ
เฮียหนวด ตอบเองวันนี้
เอาครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมในช่อง YouTube บ่าวนิพลพากินพาเที่ยวนะครับแล้วก็ในแฟนเพจ
ค้าหยิบเครื่องผิดแม่
Facebook นะทุกคน แวะมาอุดหนุนได้ครับร้านเจ้อ้อมทุเรียนหมอนทองระยองครับผมเปิดทุกวันนะครับพิกัดตลาดนัดเรือบินอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการครับทุกคน